ลุ้นนางเอกช่อง3ควงแฟนไฮโซร่วมงานแต่ง แบบนี้ใกล้มีข่าวดีหรือยัง ชีวิตแฮปปี้ปังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักไม่มีแผ่ว สำหรับนางเอกแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ ที่ตอนนี้ปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่ม ประณัย พรประภา มีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันตลอด ส่วนจะมีข่าวดีสวมแหวนเร็วๆนี้หรือไม่ ต้องรอลุ้นและติดตามต่อไป ล่าสุดคู่รักแต้วณัยก็ควงแขนบินลงใต้ไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดง แอริน สิริพร ยุตทัศน์ และนักธุรกิจหนุ่ม เบญจ เบญจรงคกูล ที่ฉลองวิวาห์หวานริมทะเลที่จังหวัดภูเก็ต ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวความหวานของคู่นี้ พร้อมลุ้นรอฟังข่าวดีกันเพียบ